เจ้าอาคิระก็กำลังจับหนูค่ะทุกคน เขาจับหนูแล้วเขาก็จะมาให้เรา เหมือนมาบอกเราว่าเขาเก่งอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกเราให้มาดู ดูนะคะ ยังไงลูก ไหนหนูจับหนูเก่งมากค่ะ อาคิระเจ้าอาคิระ อันนี้ก็เป็นวัฏจักรของแมวกับหนูนะ เจ้าแมวดำแมวในประเทศเยอรมันนะคะ เป็นแมวต่างประเทศ สีดำล้วน อายุ 4 ขวบนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาก็อยากจะหลบ เอ้ยเอ้ยอย่ามาจับฉันนะ ฉันจะไปแล้วนะ ฉันจะไปแล้วนะ เขาจะไม่สนใจ เขาจะรอให้หนูวิ่งแล้วเขาถึงจะไล่ เพราะว่าเขาอยากจะเล่นด้วย แต่เขาจะไม่กินนะ เขาจะเล่น
ขอขอบคุณทุกคนที่แวะมาชมอาคีระค่ะ อาคีระก็จะจับหนูแล้วก็จะเอามาให้ได้รับชมกันอีกนะครับ ขอขอบคุณทุกคน ทุกท่านที่แวะมาชมแมวดำ แมวหนุ่ม อายุ 4 ขวบครับ บ๊ายบาย